เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันไหมครับว่าทำไมโลกเรามันถึงมีความเหลื่อมล้ำกันขนาดนี้ เป็นคำถามที่คลาสสิกมากเลยนะ คือบางคนเกิดมาในครอบครัวที่พร้อมทุกอย่าง ในขณะที่อีกหลายล้านคนต้องสู้ชีวิตทุกวัน แค่เพื่อให้อยู่รอดไปได้อีกวันเดียว ซึ่งถ้าเราไปถามนักเศรษฐศาสตร์ เขาก็จะให้คำตอบเรื่องโครงสร้างสังคม เรื่องโอกาสการเข้าถึงทรัพยากร แต่ว่าวันนี้ เราจะลองมองปัญหานี้ผ่านเลนส์ที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่น่าสนใจมาก คือเราไปรวบรวมข้อมูลมาจากบทวิเคราะห์ที่สกัดแก่นความรู้จากพระไตรปิฎกเลยนะ เพื่อจะมาลองดูกันว่าในมุมมองของพุทธศาสนาเนี่ยเขามองเรื่องความรวยความจนกันยังไง มันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ข้อมูลพวกนี้อธิบายเอาไว้ เขาเรียกแนวคิดนี้ว่าพุทธเศรษฐศาสตร์ค่ะ ซึ่งมองว่าสถานะทางการเงินของเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคช่วยเลย แต่เป็นผลลัพธ์ที่ตามมาจากการกระทำของเราเองล้วนๆ โดยในเอกสารได้แบ่งสาเหตุหลักๆ ของความขัดสนเอาไว้ 3 มิติ ที่พอมาดูรายละเอียดแล้วมันน่าทึ่งมากเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหนครับ
จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดมาจากพระสูตรหนึ่งที่ชื่อว่าจูลกรรมวิภังคสูตรค่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ พระสูตรนี้ก็เหมือนเป็นธรรมนูญแห่งกรรมเลยทีเดียว มีประโยคสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้
กรรมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีต โอ้โห ฟังดูทรงพลังมากเลยนะครับ ในทางปฏิบัติแล้วแม็ก มันหมายความว่ายังไงครับ คือชีวิตเราถูกล็อกสเปคมาตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
มันคือการบอกว่าจุดสตาร์ทของชีวิตเราแต่ละคนไม่ใช่การสุ่มค่ะ แต่เป็นผลรวมจากการกระทำในอดีตชาติ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ มันเหมือนกับเรากำลังรับมรดกจากตัวเราเองในอดีตนั่นแหละค่ะ บางคนสร้างกิจการไว้ดีก็มาสานต่อแบบสบายๆ บางคนสร้างหนี้สินไว้เยอะก็ต้องมาตามชดใช้กันไป ซึ่งที่มาของคำสอนนี้ก็มาจากเรื่องเล่าในพระสูตรเลย คือมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งชื่อโตทยพราหมณ์ เขารวยมาก แต่ก็ขี้เหนียวมากๆ ไม่เคยให้อะไรใครเลย พอเสียชีวิตไปก็ไปเกิดเป็นสุนัขเฝ้าสมบัติในบ้านของตัวเอง
โอ้โห จากมหาเศรษฐีไปเป็นสุนัขเฝ้าสมบัติในบ้านตัวเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วลูกชายเขาก็สงสัยว่าทำไมสุนัขตัวนี้ถึงมานอนเฝ้าแต่กองสมบัติ เลยไปทูลถามพระพุทธเจ้า ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่พระองค์ทรงอธิบายกลไกของกรรมที่ซับซ้อนนี้ให้ฟัง ว่าทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นถ้าเราจะเจาะไปที่สาเหตุข้อแรกเลย ที่ทำให้คนคนหนึ่งต้องเกิดมายากจน หรือมีต้นทุนชีวิตน้อยกว่าคนอื่น ในเอกสารระบุว่ามันคืออะไรครับ
ตรงไปตรงมาที่สุดเลยค่ะ ข้อแรกคือความตระหนี่ หรือในภาษาบาลีคือ Macchariya ซึ่งก็คือการไม่ให้ทาน การหวงแหนทรัพย์สินของตัวเอง
แค่การไม่ให้ทานนี่ส่งผลรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คือกลไกที่อธิบายไว้มันลึกซึ้งกว่าแค่การให้หรือไม่ให้สิ่งของค่ะ มันเชื่อมโยงไปถึงระดับจิตวิทยาเลย ในทางพุทธปรัชญาอธิบายว่า จิตที่ตระหนี่คือจิตที่ถูกครอบงำด้วยความกลัวที่จะขาดแคลน
อ๋อ ที่สมัยนี้เราเรียกว่า scarcity mindset หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ พอเราคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ฉันมีไม่พอหรอก ถ้าให้ไปเดี๋ยวฉันก็หมด จิตของเรากำลังบันทึกและตอกย้ำสภาวะของความขาดแคลนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราว่า โลกนี้คือความขาดแคลน
แล้วการโปรแกรมจิตแบบนั้นมันส่งผลต่อภพชาติต่อไปยังไงครับ
ข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในจิตนี่แหละค่ะ ที่จะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดสภาวะแวดล้อมที่สอดคล้องกันเข้ามาในชีวิตต่อไป ก็คือการไปเกิดในที่ที่ขัดสน ในครอบครัวที่ยากจน หรือในสภาวะที่หาเลี้ยงชีพได้ลำบาก มันคือผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผลกับข้อมูลที่เราป้อนให้จิตตัวเองมาตลอด
ฟังดูก็ make sense นะครับ เหมือนเราปฏิเสธที่จะเป็นส่วนหนึ่งของวงจรการไหลเวียน เพราะเราไม่ยอมให้ออกไป เราก็ปิดประตูไม่ให้สิ่งใหม่ๆ รับเข้ามาด้วย แต่ผมมีคำถามหนึ่งครับ ในความเป็นจริง คนที่เขาไม่มีจริง ๆ การจะให้ทานมันก็ยากนะครับ มันจะกลายเป็นว่าเรากำลังบอกให้คนจนสละสิ่งสุดท้ายที่เขามี เพื่อหวังผลในอนาคตหรือเปล่า มุมมองนี้จะอธิบายเรื่องนี้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกัน การให้ทานในทางพุทธศาสนาไม่ได้เน้นที่มูลค่าของวัตถุ แต่เน้นที่เจตนาของการสละออกค่ะ การให้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้เงินหรือสิ่งของเสมอไป การให้รอยยิ้ม การให้กำลังใจ การสละแรงกายไปช่วยเหลือคนอื่น หรือแม้กระทั่งการอนุโมทนา คือรู้สึกยินดีจากใจจริงเมื่อเห็นคนอื่นทำความดี ก็ถือเป็นการให้ทานที่ทรงพลังมากในทางจิตใจ เพราะหัวใจของมันคือการฝึกจิตให้คลายจากความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวกูของกู เพราะจิตมันเบา มันคลายจากความหวงแหน มันก็จะมีพลัง มีอิสระ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดความมั่งคั่งได้ง่ายกว่าจิตที่หนักอึ้งเพราะความกลัวและความขาดแคลนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นการเปลี่ยนโปรแกรมในใจจาก scarcity mindset ไปเป็น abundance mindset ผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันนี้เอง โอเคครับ ประเด็นเรื่องจิตที่ขาดแคลนนี่ชัดเจนมากเลย แล้วถ้าคนคนหนึ่งไม่ได้ตระหนี่เลย เป็นคนใจกว้างด้วยซ้ำ แต่กลับเจอแต่เรื่องให้เสียเงินตลอดเวลาล่ะครับ หามาได้เท่าไหร่ก็มีเรื่องให้รั่วไหลออกไปหมด เหมือนกระเป๋าเงินมีรูรั่ว แบบนี้มันมีกลไกอื่นอีกไหมที่ซับซ้อนกว่านี้
มีค่ะ และนี่คือสาเหตุข้อที่ 2 ที่ในเอกสารได้จำแนกความแตกต่างไว้อย่างน่าทึ่งมาก ระหว่างความจนกับความพินาศของทรัพย์สิน ซึ่งเป็นผลมาจากกรรมคนละประเภทกัน
ต่างกันยังไงครับสองอย่างนี้
ความจนที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ ซึ่งเกิดจากความตระหนี่ คือการเกิดมาแบบไม่มีต้นทุน หรือหาเงินได้ยากลำบากตั้งแต่แรก แต่ความพินาศแห่งโภคะ เกิดจากกรรมข้อที่ 2 คืออทินนาทาน หรือการลักทรัพย์ การทุจริตคอร์รัปชัน การเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้มาเป็นของตัวเอง ผลของกรรมข้อนี้จะต่างออกไป คือคนคนนั้นอาจจะเกิดมารวย หรือเป็นคนหาเงินเก่งมาก มีเงินไหลเข้ามาตลอด
แต่เก็บไม่อยู่
ใช่ค่ะ แต่เก็บไม่อยู่ จะต้องมีเหตุให้สูญเสียทรัพย์สินไปเสมอๆ
อ๋อ คือมีรายรับเข้ามา แต่ก็มีเรื่องให้จ่ายออกไปจนหมด ไม่ว่าจะในรูปแบบของการล้มละลาย ถูกโกง หรือเจออุบัติเหตุอะไรแบบนี้หรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ในเอกสารถึงกับระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบนั้นจะพินาศไปด้วยภัย 5 ประการ ซึ่งพอมาดูแล้วมันทันสมัยมากๆเลยนะ 1 คือภัยจากไฟ หรืออัคคีภัย
ครับ
2 คือภัยจากน้ำหรืออุทกภัย 3 คือภัยจากราชการหรือผู้มีอำนาจ เช่นถูกยึดทรัพย์ ถูกรีดไถ 4 คือภัยจากโจร ซึ่งในยุคนี้อาจจะรวมถึงแฮกเกอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือการถูกปล้นจี้ได้ด้วย
อืม
และข้อสุดท้ายนี่น่าคิดมากค่ะ คือภัยจากทายาทที่ไม่ดี
โห ข้อสุดท้ายนี่น่าขนลุกนะครับ ภัยจากทายาทที่ไม่ดี มันเหมือนกับว่า สมบัติที่ได้มาไม่บริสุทธิ์ สุดท้ายมันก็หาทางทำลายตัวเองผ่านคนใกล้ตัวที่สุด เป็นภาพสะท้อนที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
แม้กฎหมายทางโลกจะบอกว่า ถ้าเราครอบครองที่ดินคนอื่นอย่างเปิดเผยครบ 10 ปี เราจะได้กรรมสิทธิ์ใบ แต่ในมุมมองของพุทธศาสนา ถ้าเจ้าของเดิมเขายังไม่ได้เต็มใจยกให้จริง ๆ การได้ทรัพย์มาแบบนั้นก็ถือเป็นอทินนาทานอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ มันเหมือนกับการสร้างระเบิดเวลาทางการเงินให้กับตัวเองในระยะยาว
ชัดเจนเลยครับ คือความตระหนี่ให้ไม่มี แต่การลักขโมยให้ไม่เหลือ งั้นไปต่อกันที่สาเหตุข้อที่ 3 เลยครับ ในเอกสารบอกว่าข้อนี้จะซับซ้อนขึ้นไปอีก
ค่ะ สาเหตุข้อที่ 3 คือความริษยาหรืออิจฉา ซึ่งข้อนี้ซับซ้อนตรงที่มันไม่ได้ส่งผลให้เรายากจนโดยตรง แต่ผลของมันคือการทำให้เกิดมาเป็นคนมีศักดิน้อย หรือไม่มีอำนาจบารมี ไม่มีอิทธิพล ไม่มีคนนับหน้าถือตา
แล้วการไม่มีอำนาจบารมีมันไปเกี่ยวกับเรื่องความรวยความจนยังไงครับ
ในโลกแห่งความเป็นจริง อำนาจบารมีและโอกาสทางเศรษฐกิจมันมักละมาคู่กันเสมอค่ะ คนที่มี connection ดี มีคนคอยสนับสนุนก็ย่อมเข้าถึงโอกาสได้ง่ายกว่า กลไกทางจิตวิทยามันน่าสนใจมาก ความริษยาคือสภาวะที่จิตทนไม่ได้ เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีกว่าเรา ในระดับจิตใต้สำนึกมันคือการปฏิเสธความสำเร็จค่ะ เมื่อเรารู้สึกเจ็บปวดที่เห็นคนอื่นรวยประสบความสำเร็จ มันก็เท่ากับเรากำลังส่งสัญญาณบอกตัวเอง และบอกโลกว่า ความร่ำรวยเป็นสิ่งไม่ดี มันทำให้ฉันเจ็บปวด จิตของเราก็จะทำหน้าที่ปกป้องเราด้วยการผลักไสความสำเร็จและความร่ำรวยนั้นให้ออกไปจากชีวิตเรา
แบบนี้หรือเปล่าครับที่คนไทยชอบพูดกันว่า บุญมีแต่กรรมบัง คือโอกาสมันลอยมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะ แต่ก็มีเหตุให้พลาดไปในนาทีสุดท้ายเสมอ เหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นมากั้นไว้
ใช่เลยค่ะ นั่นคือภาพที่ชัดเจนที่สุดของผลจากความริษยา มันเหมือนมีแรงต้านบางอย่างในชีวิตที่ทำให้เราไปไม่ถึงฝันสักที แล้วยาแก้พิษของความริษยานี้ก็ตรงไปตรงมามากค่ะ คือมุทิตา หรือความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี การฝึกยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นจากใจจริง ไม่ใช่แค่พูด แต่ต้องรู้สึกยินดีไปกับเขาด้วยจริง ๆ ในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นสุดยอดเทคนิคในการจูนคลื่นความถี่ของจิตเรา ให้ตรงกับคลื่นของความสำเร็จ เป็นการทลายกำแพงที่มองไม่เห็นนั้นลงไป
ฟังมาถึงตรงนี้ทั้งเรื่องความตระหนี่ การลักทรัพย์ ความริษยา มันทำให้รู้สึกเหมือนกรรมในอดีตมีผลมหาศาลเลยนะครับ แล้วแบบนี้มันจะเหมือนกับว่าเราติดอยู่ในกับดักที่ตัวเองสร้างไว้หรือเปล่า มันมีทางแก้เกมในปัจจุบันไหมครับ หรือว่าเราต้องยอมรับชะตากรรมที่ถูกเขียนบทไว้แล้วอย่างเดียว
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าเราเชื่อว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้ว และแก้ไขอะไรไม่ได้เลย ในทางพุทธศาสนาจะเรียกความเห็นแบบนั้นว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ หรือความเห็นที่ผิดสุดโต่งเลยค่ะ
อ๋อ คือตรงกันข้ามเลย
ตรงกันข้ามเลยค่ะ พุทธศาสนาให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับกรรมปัจจุบัน ในฐานะตัวแปรสำคัญที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราได้
แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงมันได้ยังไงครับ ในเมื่อกรรมเก่ายังส่งผลอยู่
เรามีเครื่องมือ2ระดับค่ะ ระดับแรกคือเครื่องมือในทางปฏิบัติสำหรับโลกปัจจุบันเลย ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ 4
หรือหัวใจเศรษฐี
ใช่ค่ะ ชื่อเล่นที่จำง่ายๆว่า หัวใจเศรษฐี 1. อุฏฐานสัมปทา คือขยันหาขยันทำงาน 2. อารักขสัมปทา คือรู้จักเก็บออมและรักษาทรัพย์ที่หามาได้ 3. กัลยาณมิตรตา คือคบเพื่อนดีมีที่ปรึกษาดี และ 4. สมชีวิตา คือใช้จ่ายอย่างสมดุล ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปและไม่ตระหนี่เกินไป
นี่คือหลักการบริหารการเงินที่ทันสมัยมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช้ได้จริงเสมอ แต่ที่ลึกลงไปในระดับจิตวิญญาณที่จะใช้รับมือกับกรรมในอดีตโดยตรง คือทฤษฎีผลึกเกลือจากพระสูตรที่ชื่อว่า โลนะผลสูตร
ทฤษฎีผลึกเกลือ ฟังดูน่าสนใจมากครับ มันคืออะไรครับ
เกลือ1กำมือ ทีนี้ถ้าเราเอาเกลือหนึ่งกำมือนั้นใส่ลงไปในน้ำหนึ่งแก้ว น้ำในแก้วนั้นก็จะเค็มจนเราดื่มไม่ได้เลย
ครับ น้ำหนึ่งแก้วในที่นี้เปรียบกับอะไรครับ
เปรียบกับบุญกุศลหรือความดีที่เราทำในปัจจุบันมันมีน้อยค่ะ เมื่อความดีมีน้อย ผลของบาปกรรมเก่าแม้เพียงเล็กน้อยก็จะส่งผลรุนแรงมาก แต่ถ้าเราเอาเกลือปริมาณเท่ากันกำมือเดิมนั่นแหละ ไปใส่ลงในแม่น้ำคงคา ที่มีน้ำอยู่มหาศาล
รสเค็มของเกลือก็จะเจือจางจนไม่มีผลอะไรเลย
ถูกต้องค่ะ น้ำในแม่น้ำคงคาก็คือการสร้างคุณงามความดี ความเพียรพยายาม การฝึกฝนจิตใจในปัจจุบันของเราให้มันมีพลังมหาศาล จนสามารถเจือจางผลของกรรมไม่ดีในอดีตให้เบาบางลงไปได้
โอ้โห การเปรียบเทียบกรรมกับก้อนเกลือแล้วบุญกับปริมาณน้ำนี่เห็นภาพชัดมากเลยครับ มันทำให้รู้สึกว่าเรามีอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองมากกว่าที่คิดเยอะเลยนะ มันเปลี่ยนมุมมองจากที่เราต้องคอยชดใช้กรรมเก่าไปเป็นการสร้างปัจจุบันให้ดีพอจนกรรมเก่าตามมาไม่ทัน
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด มันคือตัวเปลี่ยนเกมหรือ game changer อย่างแท้จริง พุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เรายอมจำนนต่อโชคชะตา แต่สอนให้ว่าเป็นผู้สร้างโชคชะตาของตัวเองด้วยการกระทำในปัจจุบัน
สุดยอดเลยครับ พอจะสรุปการเจาะลึกของเราในวันนี้ได้ว่า มันเหมือนเป็นแนวทางแบบสองขาควบคู่กันไปเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ขาหนึ่งคือการกระทำในทางโลก คือต้องขยันหมั่นเพียร บริหารจัดการให้ดีตามหลักหัวใจเศรษฐี จะมานั่งรอสวดมนต์อ้อนวอนอย่างเดียวไม่ได้
และอีกขาก็คือการกระทำในทางธรรม คือการแก้ไขที่ต้นตอของจิตใจ เปลี่ยนจากความตระหนี่ขี้เหนียวให้เป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เปลี่ยนจากการทุจริตคดโกงมาเป็นความซื่อสัตย์สุจริต และที่สำคัญคือ เปลี่ยนจากความริษยามาเป็นการชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น
เพราะเป้าหมายสูงสุดของพุทธเศรษฐศาสตร์ ไม่ใช่แค่การพ้นจากความจนทางวัตถุเท่านั้นค่ะ แต่คือการนำเราไปสู่การพ้นจากความจนทางจิตวิญญาณ ซึ่งก็คือตัวการที่สร้างปัญหาทั้งหมด อันได้แก่ความโลภ ความโกรธ และความหลง ซึ่งเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวงในชีวิต
และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ เราก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ ให้ไปขบคิดกันต่อเช่นเคยครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มองความมั่งคั่ง และความยากจนผ่านเลนส์ของการกระทำของปัจเจกบุคคลเป็นหลักใช่ไหมคะคำถามที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเราลองนำหลักการนี้ไปขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นล่ะคะ ไม่ใช่แค่ระดับบุคคล แต่เป็นระดับกลุ่ม เช่น องค์กรชุมชน หรือแม้กระทั่งระดับประเทศชาติ งบดุลทางกรรม หรือ Karmic Balance Sheet ที่เกิดจากนโยบายเศรษฐกิจ ค่านิยมร่วม หรือการกระทำโดยรวมของคนในสังคมนั้น จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และการกระทำร่วมกันของสังคมเราในวันนี้ มันกำลังสร้างความมั่งคั่ง หรือความยากจนในรูปแบบใด ให้กับส่วนรวมและคนรุ่นหลังอยู่กันแน่คะ